คนที่รู้สึกกังวลเรื่องใบหน้าตัวเอง แล้วก็กำลังหาข้อมูลเรื่อง Filler อยู่นะคะ ก็จะได้รู้กันว่า Filler ที่หมอพูดถึงเนี่ยพอที่จะช่วยแก้ปัญหาบนใบหน้าที่เรากังวลได้หรือเปล่านะคะ ห้าปัญหาบนใบหน้าที่หมอใช้ Filler แก้เยอะที่สุดคืออะไร ปัญหาที่หนึ่งก็คือแก้ริ้วรอยร่องลึก ซึ่งเป็นปัญหาที่ทุกคนถามมาเยอะที่สุดเลย ริ้วรอยร่องลึกส่วนใหญ่จะแก้ด้วย Filler หรือโบท็อกซ์นะคะ ริ้วรอยร่องลึกที่ใช้ Filler ก็จะเป็นริ้วใต้ตานะคะ ใต้ตาโบ อันที่สองร่องแก้มนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ใต้ตาจะดูโบ จะดูโทรมดูเหมือนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ ขอบคุณคนไข้ที่อนุญาตให้ใช้ภาพนะคะ พอเติมฝั่งนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ฝั่งนี้จะดูเด็กขึ้นเยอะเลยนะคะ เพราะว่าใต้ตาเต็มหน้าก็จะสดใสนะคะพอใต้ตาโบก็จะดูเหนื่อยดูโทรมเห็นไหมคะ ปัญหาที่สองคือปัญหาความตอบ นี่จะให้ดูแก้มตอบ ขอบคุณนะคะ ที่คนไข้อนุญาตให้ใช้ภาพเนี่ยค่ะก่อนฉีดนะเห็นไหมแก้มตอบนะคะ พอหลังฉีดปุ๊บเห็นไหมคะแก้มเต็ม เวลาแก้มตอบหน้าจะดูมีอายุ หน้าจะดูหย่อนคล้อยนะคะ พอแก้มเต็มขึ้นมานะคะ หน้าก็จะดูยกกระชับแล้วก็ได้รูปสวยขึ้นนะคะ ปัญหาที่สามก็คือหน้าไม่ได้รูปนะคะ อ่าดูเลยนี่นะคะอันนี้คือปัญหาใช้ Filler แก้อันดับที่สามที่เจอบ่อยคือหน้าไม่ได้รูป จะเห็นว่าเคสนี้ก่อนฉีดเป็นไงคะ จะโหนกจะบานะคะ หน้าจะยุบนะคะ ปากข้างล่างจะยื่นคางจะเล็ก อันนี้เราพูดอาจจะดูเหมือนหยาบคายนี่เป็นผู้จัดการที่นี่เองนะคะ พูดได้นะคะ พอหลังจากปรับ Filler แล้วเป็นไงคะ ไม่ต้องบอกเลยว่ารูปไหน before รูปไหน after นะคะ อันนี้คือคนที่มีปัญหามิติหน้า รูปหน้าที่มีปัญหานะคะ เราก็จะปรับรูปหน้าด้วย Filler นะคะปัญหาที่สี่ก็คือความหย่อนคล้อยนะคะ ขอบคุณคุณหน่อยนะคะ ที่อนุญาตให้ใช้ภาพ before นะคะ จะเห็นว่ามีร่องตรงมุมปาก เพราะว่ามีความหย่อนคล้อยของผิวนะคะ มีร่องแก้ม หลังจากใช้ Filler ในการปรับรูปนี้จะเห็นว่าหน้ายกขึ้นนะคะ ปัญหาสุดท้ายก็คือความชุ่มชื้น Filler อย่างที่หมอบอกอุ้มน้ำได้ เพราะฉะนั้นเวลาฉีดคนผิวแห้งก็จะทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นเพราะผิวชุ่มชื้นขึ้น ผิว glow ผิวเงา ผิวใสเหมือนผิวเกาหลี ก็คือคุณหน่อยอีกนั่นเองนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าผิวคุณหน่อยเห็นไหมคะ ก่อนรักษาก็จะเป็นผิวค่อนข้างที่จะแบบผิวขาดน้ำนะคะ พอผิวมีความชุ่มชื้นขึ้น ผิวก็จะดูเด็กขึ้นนะคะ แต่งหน้าก็จะแต่งหน้าติดเรียบเนียนขึ้นนะคะ